ครับผม ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่สนามปางปุเลาะอยู่แล้วก็ระหว่างที่นักกีฬาพักทานข้าวกันนะผมก็ เห็นว่าน้องโอเชียนนะฮะเป็นนักฟุตบอลตัวจิ๋วจากเชียงรายมาเยือนปางปุเลาะเราก็เลยเตรียมนักกีฬาตัวน้อยของปางปุเลาะไว้ต้อนรับน้องโอเชียนสักหน่อยนะฮะ ผมมีเสื้อ ไซส์เด็กอยู่สองตัวนะฮะเป็นเสื้อ G-Folk ลายป่ายางลายใหม่ล่าสุดเลยนะฮะสีนี้ผู้ใหญ่ยังไม่เคยใส่เลยนะ ใครทำแต้มได้ดีที่สุดสองคน ได้เสื้อไปคนละหนึ่งตัวในจำนวนเด็กทั้งหมด กี่คนแข่งได้ไหม ห้าหรือหก แข่งได้ไหม ไม่โอเคห้าคนนะจะได้เสื้อสองคน กติกามีอยู่ว่า ครูจะกำหนดให้แต่ละสนามตีห้ามเกินสี่ครั้ง ถ้าใครสามารถตีจบภายในสี่ครั้งไม่ว่าจบหนึ่งจบสองจบสามจบสี่ ได้หนึ่งแต้มเท่ากัน นะ ไม่ครับครูจะตั้งกำหนดให้เราคือถ้าสนามไหนตีได้ภายในสี่ครั้ง ได้หนึ่งแต้มเท่ากัน จบหนึ่งจบสองจบสามจบสี่มีค่าเท่ากัน แล้วพอครบสิบสองสนาม ใครทำแต้มได้เยอะสุด ได้เสื้อไปโอเคไหม
ของแถมไหมหลังจากชนะแล้ว
ฮะ
ของแถมเหลือไหมหลังจากชนะแล้ว
กลัวแพ้เหรอ
ไม่ใช่
นี่ไงก็สองตัวแล้วไงใครแพ้คืออดเลยนะ เอาไหม ต้องเอาต้องเอาเดี๋ยวมีรางวัลปลอบใจให้สลับสามคนที่แพ้แต่จะเป็นอะไรเดี๋ยวขอคิดดูก่อน โอเคป่ะ อ่ะถ้างั้นแนะนำตัวหน่อยครับ
โอเชียนครับ
น้องโอเชียนมาจากไหนครับ
เชียงรายครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
แปดปีครับ
แปดปีนี่โอเชียนแปดปี อ่าคนที่สองครับ
ชื่อเดมอนครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
สิบครับ
สิบจากทีม ฮะ
ไม่ได้ยิน
ไม่ได้คิด
ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยิน ทีมอะไรครับทีม ปังปุเลาะอ่าเราต้องปังปุเลาะสี่สนามเราสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
จีโน่ครับ
น้องจีโน่อายุเท่าไหร่ครับ
เจ็ดครับ
เจ็ดอยู่ปังปุเลาะนะครับนี่ต่อไปครับ
ชื่อพอครับ
น้องพออายุ
สิบเอ็ดครับ
สิบเอ็ดนะครับปังปุเลาะเหมือนกัน
ชื่อยูฟ่าครับ
อายุ
อายุสิบสองครับ
สิบสองอยู่ปังปุเลาะเหมือนกันถ้าพร้อมแล้ว ใครเริ่มก่อนดี ให้แขกเริ่มก่อนให้แขกเริ่มก่อนให้เกียรติแขกเริ่มก่อนเลยเออ เอาครับมาดูบิ๊กแมตช์ครับ อ่า สนามนี้ให้ตีให้เข้าจนจบก่อนเลยทีละคนนะครับ หนึ่งถ้าออกหลังจบนะจบแล้วมา คนที่สอง คนที่สอง อ่ามีโอกาสสี่ครั้งนะครับ นี่คือบิ๊กแมตช์ครับอ้าวแล้วยูฟ่า ยูฟ่า ครั้งที่สอง เยี่ยมต่อไป พลาดพลาดพลาดต่อไปครับ น้องพอครับตอนนี้ยังไม่มีคนเก็บแต้มได้นะฮะ
ใจเย็นใจเย็น
โอ้โห วัดดวงกันเลยเหรอ มันมีโอกาสตั้งสี่ครั้งนะพออาจีโน่ครับครั้งที่หนึ่ง นี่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  นี่นี่ใจเย็นเย็นใจเย็นสอง เจ็ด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 เออโอเคหนึ่งแต้มแล้ว ได้หนึ่งแล้วมา อ่า หนึ่ง
ยิงเลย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 
ยิงเลยไดมอนด์
เอาเลยเอาเลย เอาเลย วันเอาเลย
สองเออเยี่ยมอ่า ตอนนี้ใครมีแต้มนำครับไดมอนด์ได้หนึ่งแต้มไปขึ้นก่อนเลยจีโน่ก็หนึ่งแต้มใช่ไหมอ่าไดมอนด์ขึ้นก่อนเลยครับ
เดมอนขึ้นก่อนเลย
ตอนนี้มีคนเก็บแต้มได้สองคนนะฮะอ่าต่อไปคนที่สองขึ้นมาเลย
ผู้ยาว
อู้รอก่อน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  รอก่อน เอาแล้วมา
ให้เดมอนยิงใจเย็นก่อนนะ
ไม่เป็นไรครับกติกาเราต้องขึ้นให้ครบก่อน มาแล้ว อย่าใช้เท้าสิใช้มือสิอ่าต่อไปใช้ใช้มือนะครับน้องพอแรงไปไหม เอาแรงจริงเอาแล้วครับตอนนี้พี่ออกโตต้องมาเป็นเทรนเนอร์ให้กับ โอเชียนแล้วนะฮะ มาแล้วโอเชียนจากเชียงราย โอเค ไดมอนด์ครั้งที่สองเก็บได้สองแต้มแล้วสองสนามครับต่อไปลูกแรกเล่นก่อนเลยครับโอเชียน โอเชียนครั้งที่สอง อุ้ยพลาดไปแล้วครับเอาใหม่เอาใหม่ อันนี้เดี๋ยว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 ครูมองก่อน ยังอยู่ในสนามครับยังอยู่ครับ อ่าเล่นต่อโอเชียนเล่นต่อครับ เดี๋ยวก่อนอันนี้อ๋อเรามีโอกาสตั้งสี่ครั้งโอเคมีโอกาสได้อยู่ครับวางได้ อ่าครั้งที่สี่ยิงเพื่อหนึ่งแต้ม เยี่ยมหนึ่งแต้มครับ
ยูฟ่าสู้ๆ
ยูฟ่าสอง
หนึ่งหนึ่งชัยชนะไว้
อ่าครั้งที่สาม เยี่ยมครับได้อีกหนึ่งแต้มอ่า
ตอนนี้มีแค่พอคนเดียวยังไม่แต้ม
ใครที่มีสองแต้มนำเพื่อน ไดมอนด์ไดมอนด์ขึ้นก่อนครับ
ก็จีโน่ กูไปที่หลังได้เปรียบ
อ่าคนต่อไป ต่อเลยครับ ไม่ต้องเรียงลำดับก็ได้ใครพร้อมขึ้นก่อนเลยอ่า ใครพร้อมขึ้นก่อนเลย
โอ้ยูฟ่า
อ่าครั้งแรกใครพร้อมขึ้นก่อนเลยครับ
อ๋อตอนนี้ต้องทำแต้มให้ได้นะแม้ตัวเองจะถูกล้างท้ายนะ
ล้างท้ายแน่นอนพี่
อ่า โอ้ย
ตอนนี้ครับยูฟ่านะครับ
อ่ายูฟ่าครั้งที่สอง
บอกแล้วไอ้หนู เฮ้ย
อ่าคนอื่นหยุดก่อนนะเดี๋ยวให้ยูฟ่าเล่นก่อนนะครับอย่าเพิ่งตี สามสี่ได้อยู่ยูฟ่าได้หนึ่งแต้มต่อไปลูกนี้จีโน่ตีมาครั้งที่สองแล้วใช่ไหม อ่าต่อไปครั้งที่สาม สามเลี้ยวไหม โอเค ลูกนี้ไดมอนด์ตีมาครั้งที่เท่าไหร่ละ
อันนี้รอบที่สาม
สามครั้งที่สาม ไหลไหมอ่ะต่อไปครั้งที่สี่ยิงเลย
เออสวยแต่ว่าตีให้มันไหลมันไหล
สี่ยิงเลยไดมอนด์ต่อเลยครับ
เขาบอกว่าสี่ด่านปะ
ใช่เหรอ
หรือว่าทุกด่านเลย
อ่าต่อไปครับ
เฮ้ย ไดมอนด์อย่าเพิ่งใจร้อน
โอเชียนครั้งที่
เปล่า
สอง เยี่ยมมากครับ
โอ้ยอันนี้ลูกมาอย่างสวยเลย
โอ้โหนี่โอ้โหกองเชียร์ โอ้ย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 เอาแล้ว
เฮ้ยอยู่ตรงหน้าเลย มีสิทธิ์เข้าอยู่
เอาแล้ว
เออ
เยี่ยมครับโอ้เก็บแต้มได้ละ ตอนนี้ใคร ได้แต้มเท่าไหร่นะเดี๋ยวครูขอเช็คดูก่อน
คนนี้ยังไม่มีแต้ม
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
โอโอเชียนมีหนึ่งใช่ไหมครับ โอเชียนมีสองยูฟ่าสองไดมอนด์สอง
ยังไม่มี
ไม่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 อ่าจบหนึ่งสองสามสี่มีหนึ่งแต้มเท่ากันอ่า เท่ากับว่า โอเชียนได้ได้ ได้ได้กี่สนามแล้วที่ยิงเข้าอ่ะ
ได้สองสนาม
โอเคมีสองสนามโอเคเรานับเป็นสนามนะครับอ่าเราไม่นับเป็นแต้มเรานับเป็นสนาม อ่า สนาม สนามไหนสามารถจบได้สี่ก็ได้หนึ่งแต้ม มาแล้วครับ
เปรียบ
เอ้ยมีโอกาสสี่ครั้งนะครับ
รอก่อนรอก่อน
อืมฝนก็ปล่อยๆหน่อยนึงนะ
แล้ว
เมื่อกี้คลิปแรกอ่ะก็คิดว่ามันกดเริ่มต่อไปตรงนี้แล้วมันก็ไปหยุด
ไปเว้ย ไม่ได้การ
นี่ครับโอ้โห
ได้สามเดมอนมาแล้วตอนเนี้ย
ครั้งที่สอง
มอนมอนมอนเออมอนสวย
ต่อครั้งที่สามเลยไดมอนด์ไดมอนด์ตีครั้งที่สามเลย อ่าครั้งที่สี่ฉลาดมาก
อย่าพลาดแล้วนะเดมอนอันนี้ครั้งสุดท้ายแล้วนะ
โอ้ยพลาดอ่าต่อไปครับยูฟ่าครั้งที่สอง
มอนทำไมมึงไม่ใส่แรงอ่ะ
ใส่แรงแล้วมึงดู
อุ้ยอันนี้ก็เหมือนเดมอนเลย
อ่าต่อไปครั้งที่สามครับ
เล่นแทงนะ
เฮ้ยอันนี้มีโอกาสมากกว่าเดมอนเพราะว่ามันเพิ่งรอบที่สามได้ไกลขนาดนี้ เออ
ได้อีกหนึ่งครับลูกต่อไปโอเชียนครับ
ชิโน่ไกลจริง มอนอะไรดูดีๆ ได้สอง ฮะ ไม่ครับ นับเป็นสนามครับ
อันนี้นับเป็นสนามครับ จบหนึ่งสองสามสี่นับเป็นหนึ่งสนามหนึ่งแต้มเหมือนกัน อันนี้เป็นเกมที่ออกแบบ ให้สำหรับเด็กๆนะฮะเราไม่จำเป็นต้องนับ เหมือน G-Folk พาสามเป๊ะนะฮะ ให้เด็กๆวางแผนครับจบหนึ่งจบสองจบสามจบสี่มีค่าหนึ่งแต้มเท่ากัน เยี่ยมครับโอ้โหช็อตนี้อ้าวจีโน่มา โอ้โหมาแล้วสอง สองมาเลย เฮ้ย เฮ้ยเหลืออีกสองครั้งใจเย็น โอ้ยจะรีบไปไหนอะลองยิง ลองยิงต้องยิง เออไม่เป็นไรโอ้โหอย่ารีบอย่ารีบ
โหเมื่อกี้ถ้าช็อตที่สามได้นี่คือโคตรดีเลย
เออเดี๋ยวอ่าใครพร้อมยูฟ่ามีกี่แต้มขานด้วย สามแต้ม ใครจะขึ้นใครจะขึ้นมาจังหวะแรกบอกแต้มครูด้วยจีโน่กี่แต้ม หนึ่งแต้มจีโน่ขึ้นมาเลย อันนี้คือสนามที่ห้าแล้วนะครับต่อไปโอเชียนกี่แต้มครับ
สามแต้ม
สามแต้มขึ้นมาเลยครับ
อันนี้หนึ่ง
เราไม่ต้องเรียงอันดับกันแล้วฮะใครพร้อมขึ้นมาก่อนเลยนะฮะสำหรับเด็กๆไดมอนด์กี่แต้มครับ
เฮ้ย ใครกูนะ
สองใช่ไหม
ใครกูไม่ได้นะ
ไดมอนด์สองแต้ม น้องพอกี่แต้มครับ
ยังครับ
ยังไม่มีแต้มโอเคน้องพอเล่นก่อน
พอ
น้องพอเล่นก่อน ครั้งที่สอง ต่อครั้งที่สามเลย
พอสู้สู้ ใจเย็นพอ
เออครั้งที่สี่
เล็งเล็งตรงตรงเล็งตรงตรง เย็นนิดนึง
อุ้ยพลาดครับอ้าวต่อไปโอเชียนครั้งที่สองครับ สวยมากครั้งที่สาม เยี่ยมครับได้อีกหนึ่งแต้ม ยูฟ่าครั้งที่สอง
เฮ้ยอยู่ฟ้าว่าไปเกินหรือเปล่า
เฮ้ยยาต่อไปครั้งที่สามครับ
เอ้
ยิง
เยี่ยมครับอ่าต่อไป
ย
ยิงแล้ว
ไดมอนด์ครั้งที่สอง
ไอ้ฟ้านี่ติดแดง
ไดมอนด์ครั้งที่สามต่อเลยครับ
ไอ้ฟ้านี่เป็นคนที่แบบเป็นก๊อตมาก
อุ้ยเลยแล้วโอเคครั้งที่สี่ยิงไม่ได้ต่อไปครับ
ฮะ
จีโน่ครั้งที่สอง ต่อครั้งที่สามเลยครับใจเย็นๆไม่ต้องรีบ
เข้าไหม
อ่าลูกนี้ต้องยิงครั้งที่สี่ เย้ เย้เย้เยี่ยมมากโอ้ยเอาละ
เข้าได้ไงวะ
อ่ะครับโอเชียนขึ้นเลยครับกี่แต้มแล้ว
สี่
สี่แล้วนะฮะโอเชียนสี่แล้ว โอ้ดูครับวงท่ายืนสวยมากนะฮะน้องโอเชียนจากเชียงราย นี่เป็นท่ายืนแบบโปรกอล์ฟเลยนะครับอือหือยังโชคดีครับ ยูฟ่ากี่แต้ม
เอ้ยได้สี่
สี่แต้ม
บ้าอย่าออก
ออกนะครับโอ้โหหมดสิทธิ์เลยอ่าต่อไปจีโน่ครับ กี่แต้มครับ มีกี่แต้ม
สอง
สอง
เดี๋ยวเราค่อยตามท้าย
อ่าน้องพอบอกไม่ต้องห่วงครับ เรายังมีโอกาสได้แซงอยู่
เย็ดเด้อแสงคน
เอาครับต่อไปไดมอนด์
เดี๋ยวเราค่อยตาม
ไดมอนด์มีกี่แต้มแล้วนะสองอยู่นะโอ้
อ้าวไหล
ถ้าครูถามบ่อยๆก็อย่า อย่ารำคาญนะครูจำใครไม่ได้เลยตอนนี้คะแนนสับสนกันไปหมด เอาละครับตอนนี้ โอ้นี่บิ๊กแมตช์จริงๆครับสำหรับ เกมวันนี้นี่ต้องยกให้คนนี้แล้ว <laughs> อ้าว
อันนี้คนนี้ได้ก่อน
ลูกแรกเล่นก่อนเลยครับ
ได้ก่อน
อ่าลูกหน้าเลย
นี่ของผม
ของใครลูกข้างหน้าจีโน่
ไม่อันนี้ของเองหรือเปล่า
นี่ของผม
เออก็ใช่
งั้นพอเล่นก่อน ลูกที่ติดอ่าติดขอบเล่นก่อน สองต่อด้วยสามเลย
ต่อที่สามเลย
อ่าสองสามสี่ตีตีต่อเนื่องเลยครับ
ตีให้มันอยู่หน้าก็ได้พอมันจะได้ตีง่ายหน่อย
สวยนี่สวยเนี่ยน้ำหนักน้ำหนักจอดอุ้ย เลยนิดนึง อาจีโน่ครับ จีโน่ครั้งที่สอง ดึบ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 โอ้ยออกลูกนี้ของใคร อ่าไดมอนด์มา
ไม่น่าจะเชื่อนะเนี่ยมาที่หลัง
มาแล้ว
ออกไม่ออ
เรียบร้อยเอาแล้วครับ
ก ความหวังเดียว
โอเชียนครับ ตอนนี้มีเทรนเนอร์ประกบอยู่นะฮะอ่า ต่อไปครั้งที่สามครับ
ตอนนี้ความหวังเดียวแล้ว
สนามนี้เป็นสนามที่หลายคนบอกว่ายากที่สุดในจำนวนสิบสองสนามแล้วนะฮะของ G โฟ ฟุตบอล ปางบุเลาะนะฮะ เนี่ยส่วนมากจะมาหลุดกันตรงนี้ครับ
เออเออ
เรียบร้อยโอเค
ใครได้แต้ม
ไม่มีใครได้แต้มครับ อ่าใครพร้อมขึ้นก่อนเลย
ไปก่อนเนาะ ไปตาต่อไปตาข่อย
ไปแล้วครับโอ้โห แรงใช้ได้เลย เยี่ยมครับ
อย่าออกเฮ้ยอย่าออก ได้อยู่ไม่มีแซงแล้วแน่
เอาแล้วครับ จีโน่